คุณผู้ชมครับนอกจากความไหวของบอลดิวิชั่น2ครับคืนนี้ก็มีโปรแกรมฟุตบอลกันอย่างหนาแน่นไปดูที่โปรแกรมอัปเดตของค่ำคืนวันนี้กันครับ เริ่มจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในค่ำคืนวันนี้ครับจะออกสตาร์ทกันด้วยแมนเชสเตอร์ไดแมตช์ในเวลา 6:30 นแมนยูไนเต็ดจะพบกับแมนซิตี้ 3 ทุ่มบอร์นมัธพบกับเวสต์บรอมวิชอาร์เซนอลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเบอร์ลี่พบกับฮัลซิตี้มิดเดิลสโบรพบกับคริสตัลพาเลซสโต๊กเจอกับสเปอร์เวสต์แฮมพบกับวัตฟอร์ดและปิดท้าย 5 ทุ่มครึ่งครับลิเวอร์พูลพบกับแชมป์เก่าเลสเตอร์ซิตี้ครับ บอลนอกก็ต้องดูบอลไทยก็ต้องติดตามนะครับเวลา 6 โมงเย็นวันนี้สุพรรณบุรี FC เจอกับนครราชสีมามาสด้า FC เชียงรายพบกับ BC เทโร 1 ทุ่มพัทยาเจอกับราชบุรีมิตรผลบุรีรัมย์พบกับบางกอกกลาสและ 2 ทุ่มซูเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการพบกับชัยนาทฮอร์นบิลครับวันนี้ดูกันยาวๆทั้งบอลนอกแล้วก็บอลไทยครับ นอกจากฟุตบอลครับจบจากข่าวเที่ยงอย่าลืมติดตามกับการแข่งขันจักรยานทางไกลลาบูต้าครับตอนนี้เข้าใกล้แล้วว่าใครจะคว้าแชมป์ในการแข่งขันสุดท้ายของปีนี้ครับคุณมนชัยคุณทวรัตน์ครับ
ครับขอบคุณคุณยศภาครับ
ค่ะกิจกรรมเชียร์สนั่นจอวันนี้มีเสื้อยืดมาแจกผู้โชคดีทั้ง 12 ท่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อของผู้ที่ได้รับเสื้อยืด D2 กันไปค่ะท่านแรกนะคะคือคุณเชษฐพงษ์ชูพันธ์ท่านที่ 2คุณวงศธรเกลี้ยงเกลาค่ะคุณณัฐกรบูรณคุป
ครับ
คุณเสกสรรทองอ้นคุณบุญมานพปริมนกคุณรัศดากรศรีแก้ว
ครับและยินดีต่อเนื่องกับคุณสยมภูเอกวงศาคุณพิมพ์ใจใจอารีคุณภูมิพงศ์สกุลดิตคุณปัญญาน้อยผาติคุณธัญรัตน์เมืองจวงและคุณสนั่นเจี้ยงกลับนี่คือรายชื่อของ 12 ท่านที่ได้เสื้อที่แฟนบอลทั่วประเทศไทยอยากจะได้สวมใส่กับกิจกรรมเชียร์สนั่นจอบอลภูมิภาคดิวิชั่น 2 เราครับ